ฮ่าฮ่า มาแล้วครับ ดวงครึ่งปีหลัง นะครับ และในครั้งนี้ก็เป็นของชาวลัคนาราศีมังกร ตอนนี้เราอยู่กันที่ทุกๆช่องทางนะครับของดวงดีและซินแสหมิง นะครับ คุณเข้าไปโซเชียลอ่ะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Fanpage ไอ จี TikTok คุณต้องเห็นดวงดีต้องเห็นซินแสหมิงแน่ๆนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไรกับดาวราหูกับดาวพฤหัส และดาวดวงอื่นๆขอพูดในกรณีของพฤหัสก่อน ดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนที่สี่ได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์เป็นปทุมเกณฑ์ พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย ดาวพฤหัสได้ราชาโชคแล้วก็ไปอยู่ในตำแหน่งปทุมเกณฑ์เล็งไปยังเรือนการงาน ชาวลัคนาราศีมังกรจะเป็นผู้โชคดีในเรื่องของการงานอย่างมาก ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนในทุกๆกรณี ไปไหนผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาโดยเฉพาะช่วงครึ่งปีหลังนั้นผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โชค สังคมแวดล้อมของคุณจะกว้างขึ้นคุณจะเป็นชาวลัคนาราศีมังกรที่มีชื่อเสียง พยายามศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กมากๆแล้วเอาไปใช้เอาไปทำเอาไป make money รับรองว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีมากมากกว่าที่คุณคิดไว้ซะอีกครับ ในประการที่สองนั้นดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนที่สี่ได้องค์เกณฑ์อัมพุเกณฑ์ เป็นตำแหน่งที่ดีตามหลักของโหราศาสตร์ชั้นสูง นะครับต้องบอกว่าใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกรแล้วรองานอยู่ครึ่งปีหลังจะได้งาน ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกรกำลังคิดโปรเจกต์ใหญ่ๆอยู่โปรเจกต์ของคุณจะได้สำเร็จเป็นรูปเป็นร่าง ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกรแล้วยังหาทิศทางของตัวเองไม่ได้ในเรื่องของงานคุณก็จะได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับจะเป็นครึ่งปีหลังที่คุณจะขยันในการทำมาหากินอย่างมากเพราะดาวเจ้าตัวคุณดาวเสาร์เนี่ยไปอยู่ในเรือนการเงินแล้วไปอยู่ในเรือนของคู่มิตรจริงๆมันอยู่มาพักหนึ่งแล้วแต่ครึ่งปีหลังนี้จะส่งผลไปในทิศทางที่ทำให้คุณเองนั้นอยากจะ make money นู่นนี่นั่นต่างๆซึ่งก็แน่นอนที่สุดครับคุณจะทำให้มันสำเร็จได้ไม่ยาก และดาวเสาร์ที่ผมพูดถึงดาวพฤหัสที่ผมพูดถึง โดยเฉพาะดาวพฤหัสนั้น ใครที่ต้องการเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ เรือนที่สี่ เรือนพันธุหมายถึงบ้านคอนโดที่ดินยวดยานพาหนะ คุณมีโอกาสจะได้โดยง่ายได้แบบไม่ต้องไปเหน็ดเหนื่อยอะไรกับมัน แต่ก็เป็นครึ่งปีหลังที่คุณจะต้องลุยสร้างผลงานนะครับ อย่างน้อยที่สุดทั้งชื่อเสียงคนรู้จักและการเงินก็จะตามมาด้วยเช่นกัน อย่ากันนั้นเลย ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ซินแสหมิงอยากจะบอกให้ฟังแบบนี้ ดาวราหูเองที่ไปอยู่ในเรือนสหัชชะนั้น นะครับ ต้องบอกว่าเพื่อนฝูงใหม่ๆ หรือคนที่คุณรู้จักใหม่ๆ มีทั้งที่เข้ามาแล้วน่าคบหากับมีที่เข้ามาแล้วคุณต้องหลีกเลี่ยง คุณต้องใช้วิจารณญาณของตัวเองให้ดีนะครับ ว่าสิ่งใดเราควรจะ เอ่อให้ความสำคัญ สิ่งใดเราควรเลี่ยง แต่ว่าสังคมคุณจะกว้างขึ้นแน่ๆล่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะ ครึ่งปีหลังเอาง่ายๆเลยสรุปง่ายๆนะครับว่า ความรักของชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสจะได้เจอเจอกันจากงานที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเข้าไปทำงานพามาเจอเจอกันก็เป็นไปได้ส่วนไอ้เนื้อหอมเนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรมันเนื้อหอมจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก แต่คนที่เข้ามาคบหากันจริงๆกลับเป็นคนที่เรารู้จักกันมาก่อน การงานพามารู้จักกันหรือคุยกันแบบเป็นเพื่อนสุดท้ายแล้วมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ส่วนคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วความสัมพันธ์ก็จะดำเนินไปในทิศทางที่ดีขึ้น ต่างฝ่ายต่างเอื้ออาทรซึ่งกันและกันคือคนมังกรเนี่ยมันเป็นคนที่มีทิฏฐิมานะคนหนึ่ง นะครับการที่จะคบหากับคนมังกรหรือคุณคนมังกรจะไปคบหาใครบางครั้งอาจจะต้องเอาตัวเราเองสัก อย่าไปเต็มร้อยอ่ะสักแปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้วคือมันคนมังกรเป็นคนที่จะมีข้อติตรงนู้นตรงนี้อยู่พอสมควรและลึกๆเป็นคน conservative เป็นคนหัวโบราณเหมือนกันนะ นะครับฉะนั้นอะไรก็ตามที่ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรรู้สึกสบายใจในการคบหาได้ นะครับในปีนี้เพื่อให้ความรักมันไปได้เป็นสิ่งที่ดีที่ควรทำสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร สุขภาพร่างกายโดยรวมๆถือว่าแข็งแรงดีนะครับอย่าไปเครียดง่ายเออมังกรเป็นคนทำอะไรตั้งใจมากมากก็ดีแต่ว่าบางทีมันเกินไปพยายามเอาความสุขความสบายใจของตัวเองเป็นที่ตั้ง ซินแสหมิงไปก่อนครับสวัสดีครับ สำนักมังกรทองซินแสหมิง ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคารคอนโด ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งและสิบสองลัคนาราศี ทางสำนักมังกรทองซินแสหมิงยังมีเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายให้กับท่านที่สนใจจำนวนมาก ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ID at masterming หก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  ขอให้ทุกท่านสุขเฮงรวย คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการ ขอบคุณครับ